สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้มาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา พคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับครูนางสาวรัฐพันธ์จิรพัฒน์สกุลครูผู้สอนคนพิการกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการเรียนเรื่องของจำนวนและการดำเนินการ กับอีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องของเศษส่วนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มนะคะ คือการบอกขนาดปริมาณหรือจำนวนสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละเนาะ ที่ไม่ต้องการความละเอียดมากเป็นเหมือนคร่าวๆหรอกค่ะ จึงใช้การประมาณค่าใกล้เคียงสิ่งนั้นมากที่สุดเพื่อการจดจำได้ง่ายเนาะ อ่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าปัดเศษขึ้นปัดเศษลงเนาะ ก็คือเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องตัวนี้เลยนะคะ อ่ามาดูที่หน้าจอของเรากัน พิจารณาตัวเลขค่ะ นักศึกษาอาจจะเห็นที่หน้าจอเป็นสกอร์ที่มีเลขหนึ่งถึงเลขเก้าใช่ไหมคะ แล้วมันมีวงเล็บ อ่ะวงกลมเนาะที่เลขห้าไว้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าลำดับ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงห้าเนี่ย เราจะปัด ถ้าเขาเรียกปัดเศษ เราจะเรียกว่าปัดเศษลง บางทีนักศึกษาอาจจะเคยได้ยินนะ ปัดเศษลงก็คือต่ำกว่าห้า ตั้งแต่ห้าลงมาปัดเศษลงนะคะ หรือแล้วก็เช่นเดียวกันห้าขึ้นไปก็คือปัดเศษขึ้น อ่ะและถ้าเรื่องของจำนวนเต็มดูยังไง อ่ะยกตัวอย่างนะคะ เลขสองร้อยหกสิบสาม ที่มุมเมื่อสองร้อยหกสิบสาม กฎบอกว่าจำนวนเต็มสิบเนี่ยดูง่ายๆให้ดูที่หลักหน่วยนะ และจำนวนเต็มร้อยให้ดูที่หลักสิบ จำนวนเต็มพันให้ดูที่หลักร้อย มันคือยังไง เหมือนจะงงเนาะ อ่ะ เรามาดูกัน ยกตัวอย่างเนาะ จำนวนเต็มสิบนะคะ ของสองร้อยหกสิบสามเนี่ย ก็คือ อ่า สองร้อยหกสิบสาม ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ก็ตามกฎบอกว่าจำนวนเต็มสิบให้ดูที่ไหน จำนวนเต็มสิบให้ดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยคืออะไร หลักหน่วยก็คือหลักที่อยู่ข้างหลังสุดไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับจุดทศนิยมนะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน อันนี้คือจำนวนเต็มก่อน ก็คือเลขอะไรคะ หลักหน่วยของจำนวนเต็มสิบ ก็คือเลขสาม เลขสามเนี่ย ดูจากสกอร์ตรงนี้เห็นไหม เลขสามคือมันต่ำกว่าห้าใช่ไหม ถ้าเลขสามต่ำกว่าห้าก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เอาเขาไว้ไว้เหมือนเดิม ดังนั้นจำนวนเต็มสิบของเลขสองร้อยหกสิบสามก็คือสองร้อยหกสิบสามเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องปัดขึ้นนะคะแล้วอ่ะมาเรามาดูกันจำนวนเต็มร้อย ของเลขสองร้อยหกสิบสามเช่นเดิมนะคือเลขอะไรเขาบอกจะตามกฎเลยจำนวนเต็มร้อยนี่ให้ดูที่หลักสิบเนาะจำนวนตอนแรกเราอ่าเรามาดูหลักสิบของเลขสองร้อยหกสิบสามคือเลขอะไรคะ เลขหก อ้าวเลขหกมันก็มากกว่าเลขห้าสิตามกฎใช่ไหมดังนั้นเลขหกนี้เลยต้องเป็นสองร้อยเจ็ดสิบปัดขึ้นเป็นเลขเจ็ดค่ะเป็นจำนวนเต็มร้อยของสองร้อยหกสิบสามคือสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ ไม่งงนะค่อยๆไปกันช้าๆนะคะต่อไปจะเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะการบวกคือการนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปมารวมกันจำนวนที่ได้จากการรวมจำนวนต่างๆเข้าด้วยกันเรียกว่าผลรวมหรือผลบวกและใช้เครื่องหมายบวกเป็นสัญลักษณ์แสดงการบวกเครื่องหมายบวกคือเครื่องหมายนี้สีเขียวเห็นไหมอันใหญ่ๆนี่เลยเนี่ยคือเรียกเครื่องหมายบวกนะอ่าการบวกมีสองแบบที่เราจะเห็นกันทั่วๆไปนะคะก็คือการบวกตามแนวนอนก็เข้าใจง่ายๆเนี่ยตามรูปเลยก็จับมานอนเป็นปกตินะแล้วก็มีบวกอีกแบบนึงเป็นการบวกแบบแนวตั้งอ่ะสังเกตนะคะเลขที่เรายกมาวันนี้เป็นเลขห้า ห้าบวกสองบวกเจ็ดนะ เลขห้าถ้าเป็นแนวตั้งเลขห้าเป็นตัวตั้ง แล้วก็มีใส่เครื่องหมายบวกนะเลขสองเป็นตัวเอาไปบวกกับห้านะคะเลขเจ็ดเท่ากับผลบวก นะ ตามไม่ว่าจะแนวตั้งหรือแนวนอนผลลัพธ์จะเหมือนกันนะคะการลบคือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่งหรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนซึ่งจำนวนที่เหลือหรือจำนวนที่เป็นผลต่างของสองจำนวนเรียกว่าผลลบและใช้เครื่องหมายลบเป็นสัญลักษณ์แสดงการลบการลบก็มีสองแบบเหมือนกันค่ะการลบตามแนวนอนกับการลบทาง ทางแนวตั้งเนาะ ผลลัพธ์ทั้งสองแบบก็จะเหมือนกันอ่ะอย่างเงี้ยเลขเดียวเริ่มเลขเดิมเลยห้าเลขห้าเป็นตัวตั้งลบใส่เครื่องหมายลบด้วยนะ เลขสองเป็นตัวลบ นะคะแล้วก็จะได้เท่ากับเป็นผลลบการคูณคือการบวกจำนวนที่เท่าเท่ากันหรือเป็นการนับเพิ่มจำนวนครั้งละเท่าเท่ากันและสามารถแสดงได้โดยการคูณจำนวนเพียงสองจำนวนคือจำนวนที่เท่ากันกับจำนวนครั้งที่บวกกันจำนวนที่ได้จากการคูณสองจำนวนเข้าด้วยกันเรียกว่าผลคูณและใช้เครื่องหมายคูณเป็นสัญลักษณ์แสดงการคูณใช้เขียนอยู่ระหว่างสองตัวเลข จำนวนที่มาคูณกันการคูณจึงเป็นวิธีลัดของการบวกสัญลักษณ์ของการคูณเช่นสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปดเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ ค่ะเครื่องหมายคูณก็คือเครื่องหมายนี่สีส้มๆที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ อ่ะ การคูณถ้าจะให้ จำง่ายๆก็คือมันจะมีสูตรเขาเรียกสูตรคูณเนาะอาจจะได้เคยได้ยินมาบ้างเนี่ย สูตรตรงเนี้ยสามารถดูได้ใน YouTube ใน Google ก็มีนะเราลองไปอันเนี้ย ครูบอกเลยว่าต้องท่องนะคะได้ใช้แน่นอนเพราะมันคือการบวกจำนวนเท่ากันส่วนใหญ่ใช้ใช้ในชีวิตเราอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่เราไม่รู้อาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยมันคือการคูณเท่านั้นเองแต่ถ้าเราจำตรงสูตรตรงนี้อย่างน้อยสักแม่สิบสองก็ได้เนาะ ก็มันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาเราทำค้าขายหรือคิดเงินเนาะ อ่ะต่อไปการหารเป็นการแบ่งของของออกเป็นกลุ่มเท่าๆกันหรือเป็นการนับลดลงครั้งละเท่าๆกันและสามารถแสดงได้โดยการหารของจำนวนเพียงสองจำนวนจำนวนที่ได้จากการหารของสองจำนวนเรียกว่าผลหารและใช้เครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์แสดงการหารเช่นแปดหารสองเท่ากับสี่การหารสิบห้าอ่ะอันนี้เรามาดูกันก่อนอันนี้คือครูยกตัวอย่างมาเฉยๆให้เราลองจะได้เข้าใจง่ายๆขึ้นเนาะเช่นจำนวนเต็มคือสิบห้าอ่าจำนวนเต็มมาอีกละจำนวนเต็มสิบห้าถ้าลบออกครั้งละสามจะต้องลบกี่ครั้งถึงจะหมด เรามาลบกันนะคะทีละท่อนนะครั้งที่หนึ่ง สิบห้าลบสามเท่ากับเหลือสิบสองครั้งที่สองค่ะยกสิบสองมาสิบสองก็ลบสามก็จะเหลือเก้าอ่ะครั้งที่สามดึงเก้ามาเก้าลบสามเหลือหก ครั้งที่สี่ค่ะหกดึงหกมาหกลบสามเท่ากับเหลือสาม และครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้า สามลบสามเท่ากับเหลือศูนย์ไม่เหลืออะไรให้ลบแล้วอ่าดังนั้น จะเห็นได้ว่าการลบออกครั้งละสาม ได้ห้าครั้งจึงจะหมดดังนั้นสิบห้า หารสามเท่ากับ ห้า ห้านี่คือมาจากห้าครั้งอะค่ะ ดังนั้นสามคูณห้าก็ต้องเท่ากับสิบห้าการหารกับการคูณเนี่ยมันจะเป็นของคู่กันอยู่แล้วมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วถ้านักศึกษามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถดูจากใบงานใบความรู้เพิ่มเติมได้หรือลองดูสื่ออื่นๆเพิ่มเติมด้วยก็ได้เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ ต่อไปการหาตัวประกอบของจำนวนนับพิจารณาข้อความต่อไปนี้สามสิบหารด้วยห้าลงตัว อ่ะกล่าวว่าห้าก็เป็นตัวประกอบเหมือนเป็นส่วนหนึ่งเนาะคำว่าตัวประกอบนะห้าเป็นตัวประกอบของสามสิบ ยี่สิบสี่หารด้วยแปดลงตัว เรากล่าวว่าแปดเป็นตัวประกอบของยี่สิบสี่ สิบเก้า หารด้วยหกไม่ลงตัว เราก็จะกล่าวว่า หก ไม่เป็นตัวประกอบของ สิบเก้า ไม่ลงตัวหมายความว่ายังไง ไม่ลงตัวหมายความว่าเราเอาหกหารเหมือนเมื่อกี้ที่ครูทอน สิบห้า ทอนสาม เอา สิบห้า มาทอนลบสามไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าอันนั้นหารลงเขาเรียกว่าหารลงตัวคือสุดท้ายเนี่ยเหลือศูนย์ แต่อันเนี้ยถ้าเอาหกลบสิบเก้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะต้องเหลือเศษ คือมันจะไม่เป็นศูนย์ ดังนั้นเขาเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกหารไม่ลงตัวนะคะ อ่า การหาตัวประกอบนะ กฎก็คือตัวประกอบของจำนวนนับใดก็ตาม ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัว อันนี้คือวิธีจำนะคะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะ ตัวประกอบของ สิบสอง คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ สิบสอง หมายความว่าเลขตรงนี้ทั้งหมดสามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัว ก็คือเหลือจำนวนเป็นศูนย์ได้นะ เราสามารถเขียนจำนวนในรูปผลคูณของตัวประกอบของแต่ละจำนวนนั้นได้ เช่น อ่า เนี่ย หนึ่งคูณสิบสอง เท่ากับ สิบสอง มันก็จะไปพ่วงกับการคูณ เห็นไหมคะ ในแม่สูตรคูณที่ครู เอาได้ขึ้นไปสไลด์ก่อนหน้านี้นะ อ่า เนี่ย สองคูณหก อันนี้จะอยู่ในแม่สองหรือแม่หกก็ได้เนาะ เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง เหมือนกัน สามคูณสี่ก็เท่ากับ สิบสอง เหมือนกัน เห็นไหมคะ มีเลขตัวเลขตรงเนี้ยก็จะอยู่ในตัวเลขชุดด้านบนเหมือนกัน เพราะมันเป็นตัวของ เพราะว่าทุกตัวตรงนี้เป็นตัวประกอบของ สิบสอง เหมือนที่ครูบอก อ่ะ เนี่ย จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็กระจายออกมาให้ดู การหาหรม การหาหรมคือ ตัวหารร่วม ตัวประกอบของจำนวนใดๆ สามารถนำไปหารจำนวนนั้นได้ลงตัว ตัวอย่าง ตัวประกอบของ สิบสอง คือ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง ทุกตัวสามารถนำไปหาร สิบสอง ได้ลงตัว ดังนั้นเราอาจเรียกตัวประกอบของ สิบสอง แต่ละตัวนี้ว่าเป็นตัวหารของ สิบสอง ก็จะเหมือนข้อที่แล้วแหละ เหมือนสไลด์ที่แล้วแหละ อ่ะ ทีนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมา ลองพิจารณาตัวหารของ แปด และ สิบสอง ก็คือเราก็ต้องวิธีการก็คือเราต้องหาตัวที่หารทั้ง แปด และตัวที่หารทั้ง สิบสอง ได้ลงตัว อ่ะ เรามาดูกัน ตัวหารของ แปด นี่ครูหามาให้แล้ว ตัวหารของ แปด ได้ก็คือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขแปด นะ ตัวหารของ สิบสอง ก็เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง ตัวหารของแปดและสิบสอง ที่เหมือนกันเห็นไหมเราได้ผลมาแล้วที่ครูวงสีแดงไว้เนี่ยคือเขาหารได้ทั้งคู่เลยมันคือเลขเดียวกันตัวหารของแปดและสิบสองที่เหมือนกันก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ เราก็เรียกเลขหนึ่งเลขสองและสี่ว่าเป็นตัวหารร่วมหรือเป็นหอรมอของเลขแปดและเลขสิบสองเพราะมันหารได้ทั้งคู่ไงอันเนี้ยคือหอรมอก็คือหารร่วมเห็นไหมคะ อ่ะเข้าใจเนาะค่อยๆไปถ้าไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบนึงนะคะ มาการหาคอรนอ ตัวคูณร่วมเมื่อกี้หารร่วมอันนี้คูณร่วมนะมาจำนวนที่มีสี่เป็นตัวประกอบ ก็คือ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบหก และสามสิบสอง จำนวนที่มีหกเป็นตัวประกอบคือหก สิบสอง แปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบแปด แล้วก็ห้าสิบสี่ จำนวนที่มีทั้งสี่และหกเป็นตัวประกอบคืออ่ะเนี่ย คล้ายๆหอรมอเหมือนกัน ได้ทั้งคู่ ก็คือเลขที่สิบสองเลขยี่สิบสี่เลขสามสิบหกเห็นไหมคะเหมือนกัน เนี่ยเราก็จะเรียกจำนวนที่มีทั้งเลขสี่เลขและเลขหก เป็นตัวประกอบว่าเป็นตัว คูณร่วม ของเลขสี่และเลขหก ทิก ทิกนะตัวคูณร่วมของจำนวนทั้งสองจำนวนขึ้นไปหมายถึง จำนวนที่มีจำนวนเหล่านั้นเป็นตัวประกอบ มา มาถึงเรื่อง เศษส่วน เรื่องใหม่เรื่องใหม่เศษส่วนเราพักคอรนหอรมอไว้ก่อนเรามาเรียนรู้เรื่องเศษส่วนกันต่อนะคะ อ่าเรามาเรียนรู้เรื่องของเศษการเขียนเศษส่วนอย่างต่ำ ตัวอย่าง รูปแรกรูปแรกรูปนี้ รูปนี้ก็คือ เราจะอ่านข้างบนว่าเป็นเลขหนึ่งข้างบนรูปซ้ายมือก่อนเนาะเลขหนึ่งข้างบนเราจะเรียกว่าเป็นเศษอยู่ข้างบน แล้วก็เลขสองที่อยู่ข้างล่างเราจะเรียกว่าเป็นส่วนอย่างเนี้ยเราก็จะเรียกรวมๆว่าอ่านเป็นเศษหนึ่งพอเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมเศษหนึ่งส่วนสองก็คืออะไรครึ่งหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง ก็คือเนี่ยหนึ่งส่วนเศษหนึ่งหมายถึงเนี่ยรูปกลมๆเนี่ยกลมหนึ่งเนี่ยวงกลมหนึ่งเรียกหนึ่งหนึ่งส่วนเนี่ยคือหนึ่งส่วน พอหารสองเห็นไหมมันเป็นสีส้มกับฝั่งสีขาวก็เลยกลายเป็นตัดครึ่งเป็นสองชิ้น อ่ะก็เลยเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ เท่ากับ มารูปข้างๆขวามือ ใส่สองส่วนสี่ทำไมถึงเป็นสองส่วนสี่นักศึกษาลองดูจากรูปนะคะเป็นวงกลมเท่ากันเลยเหมือนกันเลย เศษสองก็คือ อ่า มีสีส้มสองชิ้นเนาะ เราดูที่สีส้มเป็นหลัก สีส้มสองชิ้น แต่จากมีสองส่วน สีส้มสองส่วนจากเศษ ส่วนสี่ก็คือมีสี่ เราแบ่งเป็นสี่ชิ้น ถูกไหมคะ วงกลมวงเดียวแต่แบ่งเป็นสี่ชิ้น อ่ะ ค่อยๆดูนะ เปรียบเทียบกันดู แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเอง อ่ะ มีสี่ส่วน เรามีสองก็เป็นใส่สองส่วนสี่ ทำไมถึงบอกว่ามันเท่ากัน นักศึกษาลองดูดีๆ สองฝั่งเนี้ย สีส้มเท่ากันเลย ดังนั้นมันก็เลยเท่ากัน ดังนั้นถ้าจะถาม ถ้าโจทย์ถามว่าเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสองส่วนสี่ สามารถก็หารตัดได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะว่าเนี่ยมันเท่ากันนะคะ มันก็จะไปพ่วงกับเรื่องของการหารเหมือนกัน ก็คือลองตัดหารครึ่งดูว่าอะไรที่มันหารกันได้ลงตัว ถ้าหารลงตัวก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็สามารถทำเลขให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อถัดไป รูปทางซ้ายนะ บอกว่าเป็นเศษสี่ส่วนแปดใช่ไหมคะ ก็คือรูปเนี่ยมีทั้งหมด วงกลมเนี่ยมีทั้งหมดแปดชิ้น เหมือนพิซซ่าเนาะ มีแปดชิ้น มีสีส้มเนี่ยสี่ชิ้น ก็เลยเป็นเศษสี่ส่วนแปด เรามาดูทางขวา รูปวงกลมเหมือนกัน เท่ากันเลย มีทั้งหมดสีส้มสองชิ้น แต่มีรูปทั้งหมดที่ประกอบเป็นวงกลมเนี้ยจำนวนสี่ส่วน เห็นไหมคะ มันก็เป็นเป็นเศษสองส่วนสี่ แล้วถ้ามันเท่ากันไหม สรุปพอเปรียบเทียบรูปสองฝั่ง มีสีจำนวนสีส้มเนี่ยเท่ากันทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหมคะ ดังนั้นเศษสองส่วนสี่ก็เลยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสี่ส่วนแปด อืม คือมันเท่ากันแต่ว่าเหมือนเล็กกว่าประมาณนี้นะ เรามาเปรียบเทียบเศษส่วนกัน การเปรียบเทียบเศษส่วนคือการนำเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันโดยใช้เครื่องหมายต่างๆ ดังนี้ ถ้าเศษส่วนมีค่าเท่ากัน จะใช้เครื่องหมายเท่ากับเหมือนเมื่อกี้นี้ สอง สองสไลด์เมื่อกี้นี้เนาะ ครูใช้เครื่องหมายเท่ากับ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน หรือถ้าเศษส่วนมีค่าไม่เท่ากัน เราจะใช้เครื่องหมายมากกว่า หรือเครื่องหมายน้อยกว่า อ่ะ มากกว่าน้อยกว่าเป็นยังไงดูตรงนี้ หรือเนี่ยค่ะ อันเนี้ยเรียกเครื่องหมายมากกว่า อีกอันนึงเรียกเครื่องหมายน้อยกว่า นักศึกษาอาจจะบอกเหมือนลูกศรเลยครู ไม่ใช่นะคะ อ่ะ มากกว่า ก็คือเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปเดี๋ยวจะชัดขึ้นว่ามากกว่าน้อยกว่าเป็นยังไงนะ อ่ะ ครูยกตัวอย่าง เอาเศษส่วนมายกตัวอย่าง รูปนี้มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเอาทีละฝั่งเนาะ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้นมีสี่ช่องเท่ากัน รูปแรกมีสีเหลืองเนี่ยช่องหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมคะ เพราะมีมีมีทั้งหมดสี่ช่องนี่ มีหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนเป็นสีเหลืองนะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสี่ช่องเท่ากันเลย ก็เลยส่วนเท่ากันเห็นไหมคะ ส่วนก็คือส่วนสี่เนาะ เพราะมันมีสี่ช่อง ส่วนสี่เท่ากันเลย แต่มีสามช่องที่ระบายเป็นสีเหลือง ดังนั้น อันนี้ก็เลยเป็นเศษสามส่วนสี่ ด้านนักศึกษาคิดว่าด้านไหนเยอะกว่าน้อยกว่าคะ ติ๊กตอก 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 อ่า เรามาลองดูเฉลยกันนะ คำตอบก็คือเนี่ย อันเนี้ยเครื่องหมายมากกว่า หมายความว่าไง นักศึกษาสังเกตนะคะ มันเหมือนลูกศรถูกไหม มันมีด้านแหลมกับด้านป้านใช่ไหม ด้านที่กว้างกว่า ด้านที่กว้างกว่าจะหันไปทางด้านที่มากกว่า เนี่ยคือฝั่งมากกว่า ด้านที่ปลายแหลมจะอยู่หันไปทางฝั่งที่มีค่าน้อยกว่า เนี่ย อันนี้คือวิธีการใช้เครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่านะ นี้เรายังอยู่ในการเปรียบเทียบเศษส่วนอยู่นะคะ มา ด้านซ้ายเป็นเลขเศษหนึ่งส่วนสองเนาะ ด้านขวาเป็นเลขเศษสองส่วนสี่นะคะ มา เรามาดูกันฝั่งไหนเยอะกว่าน้อยกว่า อันนี้เอ๊ะเหมือนคุ้นๆเหมือนจะบอกไปแล้ว แต่ไม่ใช่รูปนี้ เหมือนจะบอกไปแล้วเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษสองส่วนสี่ ดูซิว่ามันเท่ากันไหม เฉลยนะคะ สรุปว่าเราใช้เครื่องหมายเท่ากับเพราะมันเท่ากันนะคะ มาต่อไปเป็นเรื่องของการบวกลบเศษการบวกลบเศษส่วนนะ แต่เรามาพูดถึงการบวกเศษส่วนกันก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกัน ช่องแรกมันคือเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ย เศษหนึ่งส่วนสี่สองช่องเลย เอ้ยสาม สี่ช่องเลย เศษหนึ่งส่วนสี่สี่ช่องเลยเนาะ เศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษหนึ่งส่วนสี่รวมลงมาถ้าด้านล่างเนาะ รวมลงมากลายเป็นเศษสองส่วนสี่ทำไมถึงเป็นเศษสองส่วนสี่เรามาดูวิธีการกัน ครูกระจายออกมาให้นะ กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่อันนี้เราเอาเฉพาะสีช่องสีเหลืองนะ เศษหนึ่งส่วนสี่ดึงมา แล้วก็บวกอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ใส่เครื่องหมายบวกด้วย เท่ากับเราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่เพราะอะไร เพราะมัน เพราะว่าส่วนเนี่ยมันค่าเท่ากัน เห็นไหมคะ ทั้งสองอันจำนวนส่วนทั้งสองจำทั้งสองอันเลยเนี่ย มันเท่ากัน เราก็เลยจะเขียนอย่างนี้ได้ เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเศษหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่เท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไร สอง ก็เอามาเลยสองเท่ากับสองส่วนสี่ อันนี้คือการบวกเศษส่วนนะคะค่ะเรามาดูเรื่องของการลบเศษส่วนนะคะ เรามาดูรูปกัน รูปที่ สี่เหลี่ยมนี้เนาะ มีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ก็คือส่วนสี่ ส่วนสี่ แล้วเรามีสีเหลืองทั้งหมด สามช่องนะ ก็คือ เป็นเศษสามส่วนสี่นะ ถ้าเราดูอย่างนี้ ถ้าจะบวกลบเศษส่วนยังไง เวลาโจทย์มาอาจจะไม่ได้มาเป็นรูปแบบนี้ โจทย์อาจจะมาเป็นแบบด้านขวามือ มาแค่เศษสี่ส่วนสี่ เห็นไหมคะ ลบเศษสามส่วนสี่ โจทย์อาจจะมาแค่นี้ เพราะโจทย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาเป็นรูป อันนี้ครูเอามากระจายให้เข้าใจง่ายๆเฉยๆนะ มา เศษโจทย์อาจจะบอกว่าเศษสี่ส่วนสี่ก็คือเต็มเลยเนาะ สี่ส่วนสี่ลบเศษสามส่วนสี่ สามส่วนสี่คือแบบไหน สามส่วนสี่คือแบบในรูปนี่เลย สีเหลืองสามส่วนนะ สามส่วนสี่ เราทำยังไง ตั้งลบเลยค่ะ เอาสี่มา สี่ เอาสาม ตั้งลบ เอาเครื่องหมายลบมาด้วย ลบ ใส่สามนะ ส่วนยังไง ส่วนด้านล่างมันเท่ากันสองฝั่งเลย สองอันก็เอาสี่มา เท่ากับสี่ลบสามเหลือเท่าไหร่นักศึกษา สี่ลบสามก็ต้องเหลือ หนึ่ง แล้วก็เอาส่วนมาด้วย ส่วนสี่ เห็นไหมคะ เพราะว่ามัน มันเหมือนกันนี่ ดึงมาเลย เท่ากับคำตอบในข้อนี้จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ อ่ะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะ โอเค ต่อไปการคูณเศษส่วน การหาผลคูณระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วน ให้นำเศษคูณกับเศษ และส่วนคูณกับส่วน แล้วทำให้เศษ ส่วนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งงงค่ะ มา โจทย์บอกว่า เศษสี่ส่วนห้าคูณเศษห้าส่วนหก มา วิธีการก็คือนี่ค่ะ เศษสี่ส่วนห้าคูณเศษห้าส่วนหกนะ มันก็จะเท่ากับ มาเขียนในนักศึกษาสามารถแสดงวิธีทำแบบนี้ได้เลยนะ เขียนนี่เลย เอาเศษสี่ เขียนเหมือนกันเลยค่ะ สี่คูณห้า กลายเป็นเนี่ย สี่คูณห้า ถูกไหม แล้วก็เขียนยาวๆแบบนี้ แล้วก็ห้าคูณหก ก็เขาบอกนี่ เอาเศษ เศษคืออยู่ข้างบนใช่ไหม เศษคูณกับเศษก็สี่คูณห้าเลย เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ นะ ส่วนคูณส่วน ก็ห้าคูณหก นะ ลองดูจากภาพแล้วจะเข้าใจเพิ่มขึ้น ห้าคูณหกเท่ากับสามสิบ ก็จะกลายเป็นเศษยี่สิบ ส่วนสามสิบ ทำให้เป็น เขาบอกให้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หาร ใช้หาร หาร หาร สี่ อ่ะ ก็จะเท่ากับ เพราะทำไมถึงใช้เลขสิบ นักศึกษาอาจจะสงสัย เพราะจำนวนข้างหลังเป็นเลขเป็นสิบทั้งคู่นะคะ ยี่สิบกับสามสิบ ยังไงสิบก็หารลงตัวอยู่แล้วนะ เอายี่สิบกับ เศษยี่สิบส่วนสามสิบหารด้วยสิบ ส่วนสิบ เท่ากับเหลือสองส่วนสาม ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษสองส่วนสามค่ะ เป็นอันเนี้ยสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วของยี่สิบ ส่วนสามสิบนะคะ อ่ะ การหาร มาถึงการหารเศษส่วนจะ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ มาการหาผลหารระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วนให้เป็นให้เปลี่ยนหารวิธีการอันนี้คือทริคเลยนะ ให้เปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วนก่อนยังไง อ่าเรามาดูโจทย์กัน โจทย์คือเศษหนึ่งส่วนสองหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่าเขาบอกว่า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน อ่าเราตั้งก่อน หนึ่งส่วนสองเอาหนึ่งส่วนสองมาก่อนเขียนหนึ่งส่วนสองอ่าเขียนก่อนนะหนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะเห็นไหม อ่ากับเศษเป็นส่วนหมายถึงกลับข้างหลังนะไม่ใช่กลับข้างหน้ากลับเศษเป็นส่วนเอาสี่ขึ้นมาข้างบน สี่ขึ้นมาเป็นเศษแทนและเอาส่วนหนึ่งลงไปข้างล่างเห็นไหม สลับกัน นะ เท่ากับ แล้วก็คูณเหมือนเมื่อกี้นี้เลยเหมือนต่อเหมือนการคูณเลย ตั้งเลย หนึ่งเขียนหนึ่งคูณสี่เห็นไหมเหมือนครั้งเหมือนข้อที่แล้วเลยหนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่ อ่ะเอาส่วนมาคูณกันสองคูณหนึ่งเท่ากับสองดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษสี่ส่วนสองไม่จำเป็นต้องทำสำหรับข้อนี้ไม่ต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะว่าในส่วนนี้มันก็เป็นถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะหรือเราอาจจะ หารอีกได้ไหมก็ได้นะอาจจะเป็นเศษ สองส่วนหนึ่งแต่ อย่างนี้ก็จะดีกว่านะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาพคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกับ ครูรัฐพันธ์จิรพัฒน์สกุลครูผู้สอนคนพิการค่ะ นักศึกษาอย่าลืมไปดูไปทำใบงานใบความรู้ตามที่ คุณครูแต่ละท่านมอบหมายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ